พอออกแล้วก็มีร่องรอยอย่างเงี้ยน้ำ ก็เดี๋ยวเราต้องจะส่งไปที่ร้าน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูร่องรอยการจอด ของยานอวกาศที่ไร่น้าโต้งนะครับเพื่อนๆที่ไร่ข้าวโพดของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆว่ากันว่ามีร่องรอยของยานอวกาศมาจอดอยู่ด้านหลังไร่ของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งพาไปดูนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆน้าโต้งล้อเล่นนะครับ มันเป็นร่องรอยการ อ่า เสียหาย จาก พายุ Noru นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งลุยเข้าไปในไร่นะไร่ข้าวโพดน้าโต้งนะ เออ แต่น้าโต้งยังไม่ไปยังไม่ได้เข้าไปดูตั้งแต่ครั้งแรก แต่น้าโต้งยังไม่เคยเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆน้าโต้งยังไม่เคยเข้าไปดูเลยเพราะว่าอ่า น้องเขาส่งรูปมาให้ตอนนั้นอ่าเมื่อตอนนั้นน้าโต้งทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่สองเดือนตุลาคมสองห้าหกห้านะครับเพื่อนๆ อ่าน้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า อ่าร่องรอยการเสียหายจากพายุ Noru เนี่ย มันจะเสียหายมากขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับนี่คือ ไร่ข้าวโพดน้าโต้งก็เดินเข้ามา อ่าด้านหลังนะครับเพราะว่าอ่าไร่ของน้าโต้งเนี่ยมันอยู่ติดคลองนะครับติดกับลำคลองสวนมะเดื่อ ซึ่งเป็นเส้นคลองที่แบ่งเขตแดนระหว่าง อ่าสระบุรีกับลพบุรีนะครับเพื่อนๆงานนี้เนี่ย พอ อายุมันมามันก็นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นละ ดู ร่องรอยการเสียหายของ พายุ Noru นี่นะครับเพื่อนๆดูดิ เต็มไปหมดเลยนะ นี่นะครับมันพัดมาจากด้านนี้คลองอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆคลองอยู่ด้านนี้แล้วก็พัดมาดูดิน้ำลาดมาแรงมากๆนะครับเพื่อนๆอ่าเนี่ยครับไร่นะครับพวกน้าโต้งก็อยู่ประมาณเนี้ย ดูเสียหายพัดไปข้างหลังเต็มไปหมดเลย นี่นะครับเดี๋ยวต้องพาไปดู โอ้ย เนี่ยครับเพื่อนๆล้มไปหมดเลย เดี๋ยวคิดดูถ้ามันแห้งหน่อยคงมาเก็บได้มั้ง ดูดิพัดทรายเต็มมาหมดนะครับเพื่อนๆพัดพัดดินทรายอ่ะ ขึ้นมาเต็มหมดเลย นี่ดูร่องรอย ในตรงก็เตรียมเครื่องมือมาถอด อ่ามอเตอร์ เพื่อไปซ่อมนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เพราะว่าอย่างเงี้ยมอเตอร์เรามีสิทธิ์เสียหายนะครับเพื่อนๆนี่คือมอเตอร์น้าโต้งนะ อ่าเนี่ย เนี่ยครับนี่คือมอเตอร์น้าโต้งเดี๋ยวน้าโต้งจะถอด ดีว่าน้าโต้งเอาโซ่ล่ามไว้นะอยู่นิ่งเลย โซ่ล่ามไว้นี่คือร่องรอยของน้ำนะครับเพื่อนๆดูดิ น้ำอยู่ลึกขนาดนั้นนะ ที่ดูวันที่พายุมาเนี่ยนี่ลึกไปประมาณสักสี่เมตรนะครับเพื่อนๆสี่เมตรห้าเมตรนะข้างล่างนู่นน่ะ ที่ดูพอพายุมามันพัดมาเต็มๆอ่ะ แล้วดิเพื่อนๆดูลาดมาแถวนี้หมดเลยเนี่ย เนี่ยแล้วตรงนี้มันเป็นมันก็เป็นโค้งแบบนี้เพื่อนๆมันเลยหักไม่ทันมันเลยชนเข้ากับไร่น้าโต้งเต็มๆนี่นะครับเพื่อนๆดู อืม ดูดิ ครับก็ถือว่าแรงมากๆเนี่ยครับ อัดเข้าไร่น้าโต้งเต็มๆดูดิพัดมาหมดเนี่ย หลักเขต อะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับเพื่อนๆ สายท่อสูบน้ำมันกระเด็นมาหมด ใครมาผ่าข้าวโพดแถวนี้ไปวะนี่นะครับโอ้ยร่องรอยเหลือเฟือเลย น้ำก็แรงอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องลงไปให้ดูว่ามันขนาดไหนนะ นู่นน่ะตั้งสามสี่เมตรอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันอัดมาแรงมากๆ แต่ข้าวโพดนั้นของน้าโต้งก็งามนะครับเพื่อนๆ อ่าต้องอ่าข้าวโพดของน้าโต้งก็งามเอ่อ ในผลพวงของพายุ Noru ครั้งนี้นะครับเพื่อนๆก็ของน้าโต้งก็เสียหายทั้งหมดก็สองแปลงนะครับเพื่อนๆก็เสียหายทั้งหมดสองแปลงดูดิร่องรอยของท่อมันพัดมา น้าโต้งเสียหายทั้งหมดสองแปลง แปลงนี้ซึ่งก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวละก็เสียหายหมด ก็เสียหายไปประมาณสักสองไร่สองไร่กว่าๆนะครับเพื่อนๆน่าจะสองไร่กว่าๆถึงสามไร่นะครับ อ่านี่นะครับก็ถือว่าเสียหายพอสมควร นะครับเพื่อนๆแต่อีกแปลงหนึ่งที่น้าโต้งเพิ่งปลูก เพิ่งปลูกไปเมื่อสักเดือนหนึ่งอ่ะนั่นก็เสียหายก็เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนี่ครับร่องรอยของน้ำดูดิพัดมาแบบนี่มากๆก็ถือว่ารอบนี้น้าโต้งก็เสียหายพอสมควรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับดูโอ้ย เร็วแรงแล้วก็ทะลุนรกจริงๆนี่นะครับ นี่เดี๋ยวถ้ามันไม่นิ่งจริงก็เดี๋ยวให้ให้คนเข้ามา เก็บไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่า ก็อาจจะเสียหายหน่อยก็ช่างมันนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องพามาเดินดูท้ายๆไร่อ่านี่ก็ต้นไม้นี่ก็โค่น ต้นไม้นี่ก็โค่น นี่ครับ นี่ก็โค่นเดี๋ยวต้องมาตัดทิ้งอีกดูดิร่องรอยเนี่ยทรายเต็มไปหมดเลย พัดทรายมานี่นะครับเพื่อนๆต้นตอกระสาก็ต้นใหญ่หันอีกยังโค่น ดูร่องรอยที่มันพัดโอ้ ปีนี้น้ำแรงจริงนะครับเพื่อนๆดูดิสุดยอดอ่ะ ร่องรอย ข้าวโพดผักฝักสวยๆนั่นเลยนะ ก็เดี๋ยวสักพักให้คนเข้ามาเก็บว่าน่าต้องว่าน่าจะได้บ้างแหละเนี่ยมันก็แก่แล้ว อ่าแต่ไม่รู้ว่าจะนี่หรือเปล่านู่นไปข้างหลังแล้วก็พัดไปเรียบ เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้นไม้นี้ต้องมาตัดทิ้ง อืม นี่ครับเพื่อนๆดูน้ำแรงมากๆด้วยการที่ไร่น้าโต้งอ่ะติดคลองแบบเนี้ย ไอ้แปลงเนี้ยก็รอบเลยนะครับวิ่งเขาก็ไหลรอบไร่น้าโต้งเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยน้ำแรงมากๆเนี่ยร่องรอยก็พัดพัดพัดไอ้ต้นไม้มา หักจากไหนมาก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆดูดิแรงมากๆนี่นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าอ่า ว่าอ่าพายุมารอบนี้แรงมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับที่ไร่น้าโต้งนะเพราะว่า อย่างนี้มันรอบเกือบเป็นยี่สิบปีมั้งถึงจะเจอครั้งหนึ่งสามสิบปีนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามัน มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูดิ พัดมาแล้วก็หักไปตรงนี้โอ้โหใหญ่เซ็ตเลย ร่องรอยของการเสียหายนะครับ สุดยอดนะครับเนี่ย ท่อนี้ก็พัดมาจากไกลนี่ก็คือท่อน้าโต้งนะครับเขาพัดไปจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> ปกติท่อน้าโต้งยังอยู่วางไว้แถวๆนู้นนะครับเพื่อนๆตรงนู้นนะ นู้นนะครับมันไกลมากพัดมาอย่างนี้เลยดูดิ โอ้โหสุดยอดจริงๆจากที่ลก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 แบบเนี้ยริมไร่นะริมคลองนะ ลกลกเป็นป่าป่าแบบเนี้ยกลายเป็นโล่งเลยนะครับเพื่อนๆนี่ร่องรอย ลาบเป็นหน้ากลอง นี่นะครับเพื่อนๆสุดยอด โอ้ อ่าไม่อยากจะเซตเลยว่าความเสียหายรอบนี้แค่ไหน ก็หลายหมื่นนะครับ ต้องใช้คำว่าหลายหมื่นอืม ก็หลายหมื่นนะครับเพื่อนๆอ่านี่ อืม น้ำไหลมากๆดูโอ้โห ลาเป็นหน้ากอง นะครับ อ่าอู้ ไอ้นี่ก็พัดมาจากไหนเนี่ย กอไผ่เนี่ย โอ้ดูน้ำแถวนี้มาดิสุดยอด อืม สุดยอดมากๆนี่นะครับเพื่อนๆร่องรอยของน้ำป่ามา เนี่ยนะครับเพื่อนๆร่องรอยน้ำป่ามาของไร่น้าโต้งมีที่โค้งอยู่บนสักสองที่นะ แล้วก็โค้งรอบไร่น้าโต้งไปนู่นตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ไร่น้าโต้งแต่ว่ามันรกน้าโต้งก็เลยไม่ได้ทำเฮ้ย ต้องเจออะไรไม่รู้ เจออะไรแวบๆในป่าอะไรสักอย่างอ่ะ อืม ตัวนี้ตรงป่า ก็จะอ้อมไล่จะต้องไปนู่นครับแล้วก็จะโผล่มาตรงนี้ เห็นนะครับเพื่อนๆก็จะโผล่มาตรงนี้ รอบไร่น้าโต้งมาเลยนะครับนี่โอ้โหดูดิ ยับเยินนะครับเพื่อนๆดูดิไปเต็มไปหมด อืม สำหรับ ในการทำไร่ในรอบปีนี้ก็ถือว่าน้าโต้งก็เสียหายพอสมควรนะครับเพื่อนๆซึ่งอย่างเนี้ยเราก็ใกล้จะได้ผลผลิตแล้ว นี่ครับฝักก็ใกล้จะแก่แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราใกล้ได้ผลผลิตแล้วเสียดาย ก็ แต่อย่างว่าก็เข้าใจว่าเป็นภัยธรรมชาตินะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็เข้าใจแต่ว่า ก็เสียดายนิดแอบเสียดายไม่ได้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยว มารอบนี้เดี๋ยวต้องก็จะไปถอด ปั๊มไปซ่อมด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าน้ำขังแบบเนี้ยปั๊มเราก็มีโอกาสเสียหายเราก็ต้องเอาไปเช็คเอาไปซ่อมก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเปิดแล้วมันช็อตมันอะไรมันจะไม่คุ้มกัน นะครับเดี๋ยวนะต้องจะพาเพื่อนๆไปดูการ ถอดปั๊มของน้าโต้ง ไม่รู้จะถอดได้หรือเปล่าเพราะว่า เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เพราะว่าเออ เรา ติดตั้งไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพัน เอ่อ สองพันสิบหก ป่านนี้แล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนี่ สองพันยี่สิบสอง แล้วกี่ปีแล้วอะ หกเจ็ดปีแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่าจะถอดออกได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวนะโต้งจะไป อ่าถอด ถอดมอเตอร์ปั๊มน้ำเลยนะครับเพื่อนๆเตรียมเครื่องมือมาหมดแล้ว นี่นะครับก็จะถอดมอเตอร์ปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้เอาไปเช็คว่า เสียเน่าอะไรบ้างหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอามาเช็คว่าเสีย เดี๋ยวจะมาเช็คดูว่าเสียเน่าอะไรหรือเปล่า <coughs> นี่นะครับ เป็นมอเตอร์มิตซูสามแรงนะครับเพื่อนๆส่วนมากนะต้องก็จะใช้ประมาณสามแรงเพราะใช้ท่อสามนิ้วส่งออกไปก็ใช้ได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไร่ อ่าสามสิบไร่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ถือถือว่า นี่เลยแล้วก็นี่ แอร์แวร์จะน่าต้องทำไว้ก็โอเคนะทำไม่เป็นไร ก็ขาดแต่ตัวที่ไปด้านนู้น <coughs> นี่นะครับ เออเราก็ต้องเอา ขันเอาเฉพาะตัวมอเตอร์ไปนะครับเพื่อนๆตัวตัวโข่งหอยโข่ง ปั๊มน้ำนี่ไม่ต้องเอาไปถอดไปแค่นี้พอ เพื่อให้เขาเช็คว่าให้เขาเช็คว่ามอเตอร์เรามีปัญหาไหมอะไรไหมน้ำเข้าหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเพื่อจะได้ใช้งานยาวๆเดี๋ยวนะต้องขันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเสร็จนะครับหลังจากที่นะต้องถอดน็อตเสร็จแล้ว ก็จะลองเคาะออกเราจะเคาะออกไหม ออกไหมไม่รู้ โอ้ อืม ตัวไหนก็วะไม่น่าจะมีแล้วนะ นี่นะครับตอนนี้นะต้องเอาข้อออกกันนะ ข้อออกแล้วก็มีร่องรอยอย่างเงี้ยน้ำ ก็เดี๋ยวเราต้องจะส่งไปที่ร้าน ใด ให้เขาเช็คว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าน้ำขังอะไรบ้างไหมนะครับเพื่อนๆคิดว่าน้าโต้งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่โอเคก็เพื่อความ ใช้งานได้ยาวแล้วก็ต้องเช็คนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ข้าวโพดกันต่อ